สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะประโยชน์ของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะก็จะทำให้เราได้ทราบว่าเราได้ใช้จ่ายไปในทางใดบ้างมีรายรับรายจ่ายอะไรบ้างค่ะแล้วก็มีเงินเหลือณเวลานั้นเท่าไหร่นะคะทำให้เราวางแผนนะคะแล้วก็ออมเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะวันนี้นะคะ Kru ดีมีวิดีโอนะคะมาให้เด็กๆดูนะคะไปติดตามวิดีโอนี้กันเลยค่ะ ตารางบันทึกรายรับรายจ่ายประกอบไปด้วยส่วนต่างๆดังนี้นะคะ ชื่อช่วงที่บันทึกและตารางสำหรับบันทึกค่ะซึ่งแบ่งเป็นช่องวันเดือนปีรายการรายรับรายจ่ายและเงินคงเหลือความกว้างแต่ละช่องไม่ได้กำหนดตายตัวสามารถปรับได้ตามความเหมาะสมค่ะต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างการทำบันทึกรายรับรายจ่ายไปพร้อมๆกันค่ะให้นักเรียนดูบันทึกรายรับรายจ่ายของห้องเรียนชั้นป สี่ทับสาม ในการเตรียมงานจัดบอร์ดนิทรรศการวันสุนทรภู่ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีรายการดังนี้นะคะงั้นเรามาพิจารณาโจทย์รายการบันทึกรายรับรายจ่ายอันนี้กันนะคะเริ่มแรกเราเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายของนักเรียนชั้นป สี่ทับสาม เพื่อให้รู้ว่าบันทึกนี้เป็นของใครนั่นเองค่ะต่อมานะคะเราจะบันทึกเพื่องานอะไรและในช่วงเวลาใดนักเรียนคนไหนตอบคุณครูได้บ้างคะ
ผมครับ เราจะบันทึกว่าในการเตรียมงานจัดบอร์ดนิทรรศการสัปดาห์วันสุนทรภู่ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
เก่งมากค่ะต่อมานะคะรายการใดบ้างเป็นรายรับและรายการใดบ้างเป็นรายจ่ายคะ
หนูตอบค่ะ เก็บเงินจากนักเรียน ยี่สิบห้า คน คนละ สิบ บาท เป็นเงิน สองร้อยห้าสิบ บาท เป็นรายรับ ส่วนซื้อรูปภาพและโปสเตอร์ ห้าสิบสอง บาท ซื้อกระดาษสี สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ซื้อโฟม หกสิบสี่ บาท ซื้อริบบิ้น ยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ และซื้อเข็มหมุดกับกระดาษกาว สิบแปด บาท ทั้งหมดนี้เป็นรายจ่ายค่ะครู
เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไปครูจะกรอกข้อมูลต่างๆนะคะ มาใส่ในช่องตารางเพื่อแสดงการบันทึกรายรับรายจ่ายกันค่ะ เริ่มจากเราบันทึกรายรับรายจ่ายเพื่อแสดงว่าบันทึกนี้เป็นของใคร และเป็นช่วงเวลาใด ต่อมานะคะในช่องตารางค่ะ ก็จะมีวันเดือนปี รายการ รายรับรายจ่ายคงเหลือ จะแยกหน่วยเป็นบาทและสตางค์นะคะ เรามาเริ่มรายการแรกกันเลยค่ะ วันที่ สิบแปด เก็บเงินจากนักเรียน ยี่สิบห้า คน คนละ สิบ บาท รวมเป็นเงิน สองร้อยห้าสิบ บาท เราจะใส่ในช่องรายรับ และมีเงินคงเหลือ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมาวันที่ สิบเก้า ซื้อรูปภาพและโปสเตอร์ ห้าสิบสอง บาท นำไปใส่ในช่องรายจ่าย และนำเงิน สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ลบด้วย ห้าสิบสอง มีเงินคงเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะวันที่ สิบเก้า วันเดียวกันค่ะ ซื้อกระดาษสี สามสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ เราก็นำไปใส่ในช่องรายจ่ายค่ะ ซึ่งจำนวนนี้มีสตางค์ เราก็ใส่ สามสิบเอ็ด ในช่องบาท และ ห้าสิบ ในช่องสตางค์ และนำเงินคงเหลือค่ะ คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท ลบด้วย สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ จะมีเงินคงเหลือนะคะ ในวันที่ สิบเก้า เป็น หนึ่งร้อยหกสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ มาดูวันที่ ยี่สิบ ค่ะ ซื้อโฟม หกสิบสี่ บาท ใส่ในช่องรายจ่ายนะคะ นำเงินคงเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ ลบด้วย หกสิบสี่ บาท วันที่ ยี่สิบ ค่ะ จะมีเงินคงเหลือ หนึ่งร้อยสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ซื้อริบบิ้น ยี่สิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ ใส่ในช่องรายจ่ายนะคะ แล้วนำจำนวนเงินคงเหลือคือ หนึ่งร้อยสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ ลบ ยี่สิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ จะมีเงินคงเหลือ แปดสิบ บาท วันที่ ยี่สิบสอง ซื้อเข็มหมุดและกระดาษกาว สิบแปด บาท ใส่ในช่องรายจ่าย นำจำนวนเงินคงเหลือ แปดสิบ บาท ลบด้วย สิบแปด จะมีเงินคงเหลือ หกสิบสอง บาทค่ะ ดังนั้นบันทึกรายรับรายจ่ายของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสาม ในการเตรียมงานจัดบอร์ดนิทรรศการวันสุนทรภู่ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะมีเงินคงเหลือ หกสิบสอง บาทนั่นเองค่ะ และเพื่อเป็นการตรวจสอบความถูกต้องของการทำบันทึกรายรับรายจ่ายที่เราทำมานั้นว่าถูกต้องหรือเปล่า ให้เรานำจำนวนเงินที่เป็นรายรับทั้งหมดมารวมกัน และนำเงินที่เป็นรายจ่ายทั้งหมดมารวมกัน แล้วนำจำนวนเงินที่เป็นรายจ่ายทั้งหมด ไปหักออกจากจำนวนเงินที่เป็นรายรับทั้งหมด เราก็จะได้จำนวนเงินที่คงเหลือ ซึ่งเท่ากับจำนวนเงินคงเหลือในรายการสุดท้ายค่ะ เรามาตรวจสอบบันทึกรายรับรายจ่ายที่เราทำกันนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่า จำนวนเงินคงเหลือในรายการสุดท้ายเหลือ หกสิบสอง บาท จำนวนเงินที่เป็นรายรับทั้งหมดคือ สองร้อยห้าสิบ บาท จำนวนเงินที่เป็นรายจ่ายคือ ห้าสิบสอง บวก สามสิบเอ็ดบาทจุดห้าศูนย์ บวก หกสิบสี่ บวก ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ บวก สิบแปด ได้รายจ่ายทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยสิบแปด บาท นำ สองร้อยห้าสิบ บาท ลบ หนึ่งร้อยสิบแปด บาท จะได้ หกสิบสอง บาท แสดงว่าบันทึกรายรับรายจ่ายของเราถูกต้องค่ะ
น้องๆครับ การเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายในช่องตารางนิยมเขียนวันเดือนปีเป็นตัวย่อครับ เช่น วันที่ สิบแปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะย่อเป็น สิบแปด มิยห้าห้า นะครับ
นักเรียนคะ นักเรียนก็ได้ดูวิดีโอเกี่ยวกับการทำบัญชีรายรับรายจ่ายกันไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็ให้เด็กๆไปฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะสำหรับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่นะคะในคาบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ